สบายดีพี่น้องวัดสุภูทุกคนวัดสังสุวรรณช่องจ้า คืนพระจันทร์เต็มดวงมันออกพรรษาค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ แต่หัวค่ำมาเลยพี่น้องเอ้ยพี่ให้ใส่เบิ่งเวลาตอนไหน ทุไอ้หกโมงหกโมงสิบสี่นาทีพี่น้องจ้า หกโมงสิบสี่นาทีค่ะสวยงามมากๆค่ะ นั่งทายอยู่บันไดอยู่บ้านค่ะ คืนพระจันทร์เต็มดวงวันออกพรรษาจ้า ได้เสร็จซูมคอยเบิ่งไกลๆก็ พระจันทร์เต็มดวงจังเลยเนี่ย เขามาขึ้นนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆพี่น้องจ้า คืนพระจันทร์เต็มดวงแล้วเนี่ย ปกติค่ะ นี่ปกตินะคะ ไม่ได้ซูมเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะพี่น้องจ๋าหกโมงสิบสี่นาทีค่ะตอนนี้ตอนถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ ตัวเต็มดวงสวยมากๆเลยพี่น้องจ๋า สวยงามมากๆจ้า เสียงไงแบบ เสียงไงตรุกตรุกอยู่ ยังแก่งยังฟางอยู่เลยพี่น้องจ๋า หกโมงสิบสี่นาทีค่ะเมื่อกี้ สุดยอดเลยค่ะ สวยมากๆค่ะ สวยมากๆเลย อ๋องามค่ะพี่น้อง จะเต็มดวงนะวันนี้ นั่งไทยดีค่ะ สวยมากๆเลยค่ะวันนี้เดี๋ยววันเอ อัน บังไฟพญานาคด้วยพี่น้องเนาะ วันออกพรรษากับวันเขาพรรษาจ้ะ
ออกพรรษา
วันเขาพรรษากับวันออกพรรษาพญานาคสิขึ้นนั่นนะแสง ไฟสิขึ้นจากน้ำนะน้ำโขงนะ
คืนนี้นี่วะ
ก็ขึ้นนี่ดีถามบางทีบ่ได้น้องค่ายมันตี
อยู่ปากเซ
อืม
น้ำโค้งคือกัน
ยังเก่งจังปังพี่น้องเอ้ย จิบพงเลยดีงามๆค่ะ มีสามดวงเลย หลอดไฟดวงหนึ่งเนาะ สวยงามมากๆพี่น้องเอ้ยวันออกพรรษา บัดนี้เขาได้เรือไฟเลยเนาะบัดนี้เนาะ ฟังดาวเลยของเขาจุดฟุปุงปุง บันไดเรือไฟ หิวเลยนะเบียม อืมสวย ใครถ่าย
จะมาเป็นหยัง
กระเรียนนี่นะพญานาคสิกินใครเป็นคนถ่าย
พญานาคอม จันทร์
พระจันทร์ วันคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะนะจ๊ะ
เมื่อคืนนี้
อืมพญานาค อันนี้ก็งามด้วยพี่น้องงามค่ะอีดิน สุดยอดเลยค่ะ สวยงามมากๆ คืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะพี่น้องจ๋า วันออกพรรษาสิ มื้อเช้าสิบอกให้ฟังเด้อ เตรียมอย่างดีเด้อพี่น้องสิไปวัด บัดนี้เมื่อคืนนี่แขกเขา แขกเขาก็ได้ แขกเขาตอนเที่ยงคืน ตีสองค่ะ ก็เลยนอนตะเลิดบัดทีนี้ตื่นขึ้นมาอ้าวหกโมงล่ะ เลยโอ้ยบ่ไปดอกปะ ยกมือสิหัวซาตุยให้ลูกบาเบ็ด วันนี้วันพระใหญ่พี่น้องจ๋า วันวันออกพรรษาจ้ะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายจ้ะทั้งหาวทั้งอันนี้เนาะทั้งทายทั้งหาวเนาะ เต็มดวงมากๆแต่มองไรฝนตกก็สิค่อยเห็นเนาะเนาะ นานเลยพี่น้องจ๋าที่บ่ได้เห็นแบบว่าพระจันทร์เต็มดวงอย่างงี้ค่ะส่วนมากมีแต่ฝนตกค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกบุ่มบั่มบุ่มบั่มจังซี้มันก็บ่ค่อยเห็นนั่น พระจันทร์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปีนี้ฝนบ่ค่อยตกก็ได้เห็นชัดเจนเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ที่นี่อำเภอพิมายนะจ๊ะจังหวัดนครราชสีมานะคะ โคราชนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เสียงเขาจุดพลุพี่น้องจ้ะ เขาอันเขาได้เรือไฟค่ะ อันภาษาเราเอิ้นได้เฮ็ดไฟจ้ะอันพระในวัดเขาเวียนเทียนเนาะค่ะเนาะ เวียนเทียนน่ะก็มาเฮ็ดอันได้เรือไฟนะพี่น้องจ้ะ น้องแวสวัสดีป้าดุงหน่อยสิ โอ้โหละมุนเข้ามาดีๆได้มาสิขึ้นได้เด้เอาสบายดีป้าดุงหน่อยสิ
สบายดีป่าลุง
อืม อืมเอาผ่านหน้ากล้องไปแล้วค่ะ คนสวยผ่านหน้ากล้องไปแล้วค่ะ หอมห่วยๆเลย แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ได้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องเถาวงคลิปแพรวาครบครบเจ็ดหนุ่มเรื่องเก่าหนาค่ะ ให้เก็บกับไข่มุเสได้จะพี่น้องจะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ สวยมากๆเลย